สบายๆเห็นไหมต้องแรงมากนะครับ ความเร็วแค่นี้พอ เพิ่มไปสักหน่อยเป็น สามสิบเจ็ด มันก็จะเร็วขึ้น เห็นปะมันมัน
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อีกเช่นเคยนะครับผม นี่ผมอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ ผมมาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าดึงหินเพื่อไปให้ได้ไกลที่สุดนะฮะ ชื่อคลิปก็เขียนไปแล้วนะครับ มันก็จะมาทำการฝึกตรงนี้นะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เลยนะครับ คือมันก็เป็นการวิ่งกันแหละครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่ง อ่า โอ้ยทำไมวิ่งทำท่าเหมือนจะล้มเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยดูทุเรศอย่างงี้วะเนี่ย ข้างเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ โอ้โห กว่าจะถึง โอ้ย my god เฮ้ย เรียบร้อยดิ อืม รางวัลนะครับ ก็เช่นเคยเกมนี้ก็จะปิดเสียงเหมือนเดิมนะครับ พอดีว่ามัน อะไรฮะ มันมีเสียงเพลง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ เป็นรายได้ของผมนะ ถ้าติดลิขสิทธิ์นี่แย่เลย ผมบอกให้ ติดลิขสิทธิ์นี่คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ ร้อยยี่สิบสองแล้วนะครับ โอเค วิ่งให้ถึง สองพัน นะ อย่างที่มันเขียนไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามันมีอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า ผมคิดว่ามันต้องมีอีกแน่นอน หรืออาจจะมีแค่นี้ ไม่แน่ ไปเรื่อยๆน้อง กว่าจะถึง ร้อยห้าสิบ นะครับ ค่อนข้างนานนะ มาถึงก็นานเลยนะครับ เพราะเราไม่เติมไง สายฟรีนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าเติมไปหมดละ ช่องอื่นผมว่าเติมแน่ แต่อย่างผมมันไม่ได้เติมไง อย่างที่บอก โดดรับแล้วนะครับ <coughs> เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้ ร้อยห้าสิบ แล้ว มีสัตว์เลี้ยงปะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะมี อ๋อ อะไรวะตรงนั้นอะ เดี๋ยวรอถึง ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะหลุดออกจากตรงนี้นิดนึง เดี๋ยว อ๋อ อันนี้คือสามารถลากหินไปได้เลยถูกป่ะ อ่า แล้วมันมีสุ่มสัตว์เลี้ยงไหม ตามพวกนี้มันไม่มีนะครับ คือ โอเค เกมนี้เขาไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราลองลากดูไหมว่า มัน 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 ติดตั้งหินแล้วอะ คือมันเดินทะลุตรงนี้ออกไปเลยถูกป่ะ อ๋อ มีโลกอื่นด้วยนะครับ โลกสอง อ๋อ <coughs> เดินอัตโนมัติ อ๋อ ไม่ได้นะครับ เดินอัตโนมัติคือ มัน โอ้โห โอ้โห หญิงแกร่ง หญิงแกร่ง เอาตกก่อน อะไรวะเนี่ย ไหนลองดูซิว่าผมจะได้ไปขนาดไหนกันเชียว โอ้เหนื่อยมากเลย <laughs> ลากหิน โอ้ โน เอ้ย กว่าจะถึง เอ้ย โอ้ จะถึงไหมเนี่ย ความเร็วแค่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร กำลังผมมีแค่ร้อยห้าสิบเอง ลองดูเผื่อจะไปถึงนะครับ <laughs> แค่สองพันเอง เขาก็น่าจะทำกันได้หมดแล้วใช่ป่ะ นี่ผมห้าร้อยแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห คือพลังงานหมดแล้ว รี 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 รีพลังงาน คือมันไปได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ จบกัน คือมันดึง เมื่อกี้มันเห็นเลยว่ามันดึงไปได้ไม่ ไม่มากครับ มันไม่สามารถไปได้ โอ้ย มาฝึกใหม่ ฝึกอันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปฝึกกำลังด้วยนะครับ ถ้าดึงกำลังมันจะดึงได้เร็วขึ้นเนี่ยมันเขียนอยู่ไหม ฝึก อืม ฝึกเพื่อดึงให้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อกี้ไปได้ตั้งแบบประมาณแบบหกเจ็ดร้อยเหมือนกันนะ แค่ร้อยห้าสิบเอง <coughs> เดี๋ยวผมว่าหยุดตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ไป นี่ไง เพิ่ม speed speed ที่ต้องการร้อย ร้อยห้าสิบ โอเค นี่ เอาไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเค โอ้โห โคตรจะนานผมบอกให้ อันนี้ <coughs> ยาวๆเลยอันนี้ <laughs> มาดูอีกทีหนึ่งตอนที่ผมได้เยอะดีกว่า อันนี้นานแล้ว วิธีการเล่นก็ประมาณนี้ ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือการที่ทุกคนมาซ้อมอะไรแถวๆนี้แหละ เออ ตามนั้นนะครับ มาเจอกันอีกทีหนึ่งปุ๊บ เอาแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็กลับมาละ นี่นะครับ ผมสามารถยกอันนี้ได้แล้ว เน่ดู <laughs> อันนี้ยกเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ มันเร็วเกินไปนะครับ เพราะว่ามันโลกหนึ่งมันยังไม่ต้องเร็วขนาดนั้นไง ผมได้มา หมื่นห้าพัน กับ พลังงาน สองหมื่น นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลากให้ดู ลากไปแล้วรอบหนึ่งด้วยแหละ นี่ นะครับ มันสามารถปรับอะไรปรับได้นะครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่ ปรับเร็วเกินแม่งเร็วเกินจริง ทะลุแมปไปเลยอะ เมื่อกี้เร็วอะ พอเร็ว หมื่นห้าพัน ไง อันนี้สบายแล้ว เดี๋ยวจะไปโลกสองด้วย เออ <coughs> ชนะตรงนี้สามครั้งก็ได้ไปโลกสองแล้วนะครับ จะเดินอัตโนมัติก็ได้แหละ แต่ว่ามันเสียเงินไง <coughs> เราเดินเองก็ได้เนี่ย สบายๆเนี่ยนะ ความเร็วมันก็สูงสุดที่ สามสิบห้า ผมก็สามารถปรับเองได้ด้วยตรงนี้ แปลว่ามันน่าจะมีแบบเร็วกว่านี้แหละ ผมคิดว่านะ ไอ้ต้องใช้ความเร็วเยอะกว่านี้ เพราะว่าก้อนหินมันอาจจะหนักขึ้นนะครับ อันนี้มันก็จะเบาๆหน่อยนะ เป็นก้อนหินบรอนซ์นะครับ ผมเปลี่ยนมาละ ไม่ใช่หินธรรมดาแล้ว เป็นหินบรอนซ์ละ <coughs> ซึ่งมันก็จะทำให้เราลากได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดเราปรับความเร็วอะนะ อืม พอมันหนักเราก็ปรับให้มันเร็วขึ้น เร็วขึ้น มันจะได้ลากไปปื๊บปื๊บปื๊บไปเลยไง พอมาถึงตรงเนี้ยมันจะให้เราเอาหินพวกนี้ไปหลอมนะครับ ก็จะสุ่มพวกนี้ขึ้นมา ผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรอกนะ แต่ก็ลองดู อ้าว <coughs> คืออะไรวะ ลองดู สุ่มได้อะไร อู้ เพชรเหรอ รูบี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่เพชรนะครับ เป็นมรก ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ได้แค่รอบเดียวเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้สามารถกลับไปได้เลยนะครับ สปาวตรงนี้นะครับ รับรางวัลนะครับ รับรางวัลก่อน แค่สิบห้าเองวะทุทอง แล้วก็เพชร สายลุง หินสายลุงนี่อย่างเจ๋งเลยว่ะ แต่มันต้องเติมไง หินสายลุงอ่ะ ผมคงไม่เติมหรอก อีกสักรอบหนึ่ง ไปแล้วนะน้องๆ <laughs> เฮ้ย เอ้ย เกินไป เกินไป เรียบร้อย ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นหรอก มันแข่งกันไปก็เท่านั้น เข้าใจป่ะ <coughs> โลกสองน่าจะมีก้อนหินใหญ่กว่านี้นะ น่าจะโหดกว่าเดิมนะครับ สำหรับใครที่อยากไปโลกสองลองดู เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูเลย ใครที่ไม่ยังแบบว่าเล่นไม่ถึงอะ เพราะอาจจะดูคลิปผมอยู่อาจจะยังเล่นไม่ถึงไง เล่นตามผมไปนะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปให้ถึงนะครับ ดูดิ สบายๆเห็นไหม ต้องแรงมากนะครับ ความเร็วแค่นี้พอ เพิ่มไปสักหน่อยเป็น สามสิบเจ็ด มันก็จะเร็วขึ้น เห็นปะ มันเร็วจนข้างหลังมันแกว่งอ่ะ คุณผู้ชมได้เห็นไหม เห็น เห็นเชือกป่ะ เห็นเชือกป่ะ เห็นไหม เห็นไหม แกว่งเลยเห็นไหม กำลังมองหาอะไรวะ เอามาหลอมก่อน ปึ๊บ ได้อะไรเที่ยวนี้ ทองแดงนะครับ อ๋อบรอนซ์นะครับ ก็คือเหลือข้างล่างอย่างเดียวละ เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บให้ครบ <coughs> เอาละทีนี้ เอาไงดี ฟิวชั่นบวกสาม ปั๊บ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  ได้สามครั้งละ เป็นแบบ silver แล้ว ไปโลกสาม ไปโลกสองได้แล้ว ว้าว โลกสองเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ เป็นแบบขั้นเทพนะครับ โลก โอ้โห โอเค ยังไม่มานะ โลกสามยังไม่มา ไหนโลกสองเป็นยังไงวะ <coughs> ก็คือพลังงาน สามสิบเจ็ด ของโลกนี้คือแบบประมาณนี้เลยนะครับ เออ ก็ไปได้อยู่นะ ผมอะก็โอเคอยู่นะเนี่ยล่ะ เฮ้ย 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 หิน หินมันแบบ โอ้ย พลังงานจะหมด พลังงานหมดแล้วครับคุณผู้ชม พลังงานหมด แต่ว่ามันยังไปได้อีก แปลว่ามันยังบั๊กนะครับ ผมไม่สนแล้ว ผมไปแล้ว พลังงานหมดแล้วไงอะ ถ้าเราหยุดเท่ากับแพ้หรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ ไม่ยอมหรอก ไปเลย เรายังเดินได้อยู่ แม้พลังงานจะหมดก็ตาม ไม่รู้แหละ ผมมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย มาถึงโลกสองก็ผมก็เคลียร์ได้ด้วยนะครับ หลอมครับ เอามาหลอมดิ อืม ได้อันนี้มาแล้วนะครับ โอ้โห เออ โลกสองก็มาได้อยู่นะ กลับไปดิ โลกสองประมาณนี้ <coughs> ฝึกพลังงานดีกว่า เรื่องความเร็วอะไรผมว่ามันโอเคแล้ว ความเร็วสำหรับผมอะ พลังงาน สองหมื่น มันพอแค่นี้ไปก่อน โอเค เดี๋ยวไปถึง ห้าหมื่นแหละพลังงาน โอเคนะ เดี๋ยวตัดไปตอน ห้าหมื่น แล้วผมมาลากหินดีกว่า จัดไป ปุ๊บ เอาละ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ด้วยความ ด้วยพลังงานที่ หนึ่งแสนนะครับ โอ้โห เป็นไงดู ลากกันอย่างแบบที่สุดของอันนี้แล้วอ่ะ บอกให้ ดูดิ โอ้ ลากหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หินร่วงไอ้นั่นไง ไม่มองทางไง <laughs> ไป เราเดินตรงๆนี่แหละ เร็วขึ้นเยอะ พลังงานก็เหลือเหลือเลยนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรนะ คลิปนี้นะ ดูดิ มันก็รออย่างเดียว คือรอมันอัปเดตไง อัปเดตด่านอวกาศมาไง แล้วผมก็จะไปเล่นไง เอาจริงๆอะไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเยอะนะครับ แค่นี้มันก็ลากได้แล้วเนี่ยครับ สบายๆแล้วเนี่ย เห็นไหม ดูดิ เห็นไหม ชิว เห็นไหม มันลิงก์กับโลกหนึ่งด้วยเห็นไหมเนี่ย ไอ้ข้างล่างแถบข้างล่างอะ คนที่อยู่โลกหนึ่งก็เห็นเราว่าเราขึ้นมาตรงนี้มั้ง น่าจะเห็นแหละ เรายังเห็นของโลกหนึ่งเลย ดูดิ ผมลากอุกกาบาตแล้วเดี๋ยวเห็นป่ะ โอ้ ยังเหนื่อย เหนื่อยมาก ความเร็วสปีดในการเดินเรายังไม่เพิ่มนะครับ เราเพิ่มพลังงานดีกว่า มันจะได้ลากได้เยอะขึ้นนะครับ มาถึงแล้ว เรียบร้อย เห็นไหม แล้วก็ไปหลอมกันนะครับ เอาไปหลอมเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมานะครับ ได้ทองไปได้มาแล้วนะครับ ผมได้เพชรมาแล้วด้วยนี่เห็นไหมเพชรเนี่ยรอมรกต แล้วก็โอปอลแล้วก็ แซฟไฟร์นะครับ ยังเหลืออยู่ยังขาดอยู่นะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ วันนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ใครอยากเล่นเกมนี้เขาก็ไปกดลิงก์ข้างล่างผมลิงก์ผมกดเออผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับเอ้ยไม่มีอะไรละพักผ่อนดีกว่านะครับใครกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะครับ ใครกำลังจะเข้านอนก็ขอให้ฝันดีนะครับผม โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's